いい天気だ。砂浜で日向ぼっこしたいな。
เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ อยู่กับผมอาจารย์เอ็นเบเกอร์ วันนี้เกม Honkai Impact สามนี่ครับก็วันนี้เป็นวันพิเศษนะนั่นคือเป็นวันเกิดของ Raven เองครับ ชวนมาดื่มนะครับ ผู้ส่งนาตาชานะฮะ ว่าไงสหายไม่ได้เจอกันมาสักพักเลยนะ น่าเสียดายจริงๆที่ช่วงนี้ฉันมีแต่ภารกิจเต็มไปหมด ก็เลยไม่มีเวลาไปหาเลย แต่มันก็มีแต่ต้องทำใจ เพราะมีคนที่ต้องพึ่งพาฉันเยอะแยะไปหมด หวังว่าเธอจะเข้าใจนะ ดีจริงๆที่ได้เห็นว่าเด็กพวกนั้นสบายดี หลังจากรอดพ้นจากการใช้ชีวิตที่อันตราย พวกเขาก็มีความสุขมาก มากพอที่จะเล่นอะไรที่ไม่อันตรายกัน ดีจริงๆ ตอนที่ฉันไปเยี่ยมพวกเขาเมื่อหลายวันก่อน ฉันได้เห็นพวกเขาแอบวางแผนทำอะไรบางอย่าง กันอยู่ แถมโซละผู้ผู้ซื่อตรงคนนั้นยังเลี่ยงตอบคำถามด้วย ฉันรู้หรอกน่าว่าจัดงานวันเกิดให้ฉัน ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนี่นา สถานสำหรับทหารรับจ้าง ชำนาญศึก เรื่องแค่นี้ไม่รอดพ้นจากการสังเกตของฉันไปได้หรอก แต่ในเมื่อพวกเขาพยายามวางแผนกันอย่างลับๆขนาดนี้ ฉันก็มีแต่ต้องทำเป็นไม่รู้เท่านั้นแหละ พอถึงวันเกิดแล้วเราควรสลับคำอวยพร กับของขวัญด้วยนะ เธอต้องพยายามมากแน่ๆ เธอจะได้ไวน์บลู นำลี นำลิสลิง ขวดนั้นมา ฉันชอบมันมากเลยล่ะ ขอบคุณมากนะ ยังไงก็เถอะ ตอนที่ฉันไปทำภารกิจ ฉันก็ได้แก้วคราฟแบบพิเศษมาชุดหนึ่ง แล้วฉันก็คิดไปว่าจะมอบมันให้เธอ ฉันคิดว่าน่าจะได้เวลาพักผ่อนของฉันแล้วล่ะ งั้นไว้เรามาเจอกันที่เดิมนะ
久しぶりだな。親愛なるパートナー殿。しばらく任務を遂行していたせいで、お前に会う機会がなくて、実に残念だった。子供たちもいるし、仕方のないこととはいえ、悪かったな。どうか許してくれ。幸い、子供たちは元気にしているぞ。心配しながら暮らす日々を送らずに済むようになってから、みるみる明るくなった。そういえば先日、あの子たちがこそこそと何かを企んでいることに気づいてな。空のような正直者でさえ、言葉を濁すようになったんだが、どうせ私の誕生日会だろう。しかし、あの子たちが必死に隠そうとしている姿を見て、やはり気づいてないふりをしておくことにした。誕生日といえば、祝福とプレゼントをありがとう。ラインヘッセンのリースリングワイン。私の口に合う珍しい酒を手に入れてくれたことに礼を言うよ。ところで、先日任務中にとても特徴的なコップを手に入れ、お前に渡そうと思ってたんだ。
今までのスケジュールを思い返すと、私もそろそろ休んでいい頃合いだな。また、いつもの場所で会おう。ナターシャ。
Raven หรือนาตาชาใช้สรรพสรรพนามเรียกเราว่าเธอใช่ไหมแต่ว่าคนที่ให้ไม่ใช่เราเว้ยแต่น่าจะเป็นน่าจะเป็นเมย์นะ ผมคาดว่าน่าจะเป็นเมย์นะครับ โอเค เดี๋ยวซีได้บ้างมิดไนท์แก้วหนึ่งจากมือ Raven Raven ไม่ค่อยชอบไม่ค่อยชงเครื่องดื่มประเภทนี้สักเท่าไหร่ จึงไม่ค่อยมีใครได้ลิ้มรสมัน ที่ด้านบนของแก้วมีเปลวไฟเต้นรำ เต้นเราเอ้ยเต้นเต้นเล้าอย่างเงียบๆมันดิ้งข้างอย่างสงบนิ่งเหมือนกับผู้ที่ชงมันขึ้นมา โอเคก็ ถือว่าเป็นวันเกิดที่ดีของ Raven นะครับจำนวนเมลนี่ผมจะทะลุแล้วเนี่ยสองร้อยฉบับเนี่ย เดี๋ยวก็ให้ผมน่าจะค่อยเวลาไป ตั้งเคลียร์นะฮะเฉพาะฉบับที่ไม่จำเป็น นะครับ โอเค ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับคลิปนี้มาสั้นๆครับเพราะว่า เนี่ยเพิ่งไปอัดกินชิ้นเสร็จนะฮะ ก็คลิปนี้อาจจะลงช้าสักวันหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะรีบลงให้แล้วกันเนาะโอเคสวัสดีอาจารย์เอลิเบเกอร์คงต้องขอตัวไปก่อนสวัสดีสวัสดีครับ
依頼は全部終わったな。お前みたいなパートナーは気に入ってるぞ。